สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับพาโตออโต้คาร์กันนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้พาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเรา ก่อนอื่นพาขออนุญาตนี่ลูกค้า แนะนำชื่อเล่นนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเก่งครับ
พี่เก่งเนาะ พี่เก่งพาสอบถามนิดนึง ว่าพี่เก่งรู้กับรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
YouTube กับ Facebook ครับ
มาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ ตอบได้เลยค่ะครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนะครับ
ถามนิดนึงค่ะพี่ พอพี่เข้ามาปุ๊บบรรยากาศภายในโชว์รูมของเรา เป็นยังไงบ้างในสายตาพี่เก่งมีตรงไหน ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าคะพูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
ก็แอร์เย็นไปนิดนึงครับ
เรียนไปนิดนึง
บริการดีครับ
มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ
อืม
การบริการของเซลล์พูดได้เลย
เซลล์ยิ้มแย้มดีครับ
มันมันโดนบังคับอะไรอย่างนั้นเนาะ ไม่บังคับนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ และพาสอบถามนิดนึงว่า ถ้าพี่เก่งมีเพื่อนมีญาติพี่น้อง จะแนะนำมาซื้อรถที่โตออโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ สุดท้ายพามีแบบประเมินว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาพี่เก่งหรือไม่ โดยที่พาจะนับหนึ่งถึงสามถ้าใช่ให้พี่เก่งยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด ตัวเล็กยกได้เนาะแต่ถ้ายังไม่ผ่านในสายตาพี่เก่งนั่งหล่อๆข้างๆผ่านได้เลย เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของพี่เก่งหรือไม่ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โต ออโต้คาร์สุดยอด
กล่าวขอบพระคุณพี่เก่งมากๆพาขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ของโตโต้คาร์อวยพรให้พี่เก่งและครอบครัวที่มาซื้อรถกับเราวันนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปขอบพระคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย